มาดูวัตถุดิบกันนะครับ จะมีในส่วนของมะขามเปียกฮะให้ความเปรี้ยวที่กลมกล่อมครับ มีข่าครับ มีมะนาวฮะจะเปรี้ยวจี๊ดครับ แล้วก็มีใบมะกรูด มีตะไคร้ครับ มีเห็ดฟางครับ ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ผักชีไทยครับ ผมจะใช้ทั้งรากแล้วก็ต้นนะฮะ พริกแห้งครับ พริกแดงจินดาครับ แล้วก็หอมแดงครับ แล้วก็ปลาช่อนครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ ก่อนอื่นคั่วในส่วนของพริกแห้งก่อนนะครับ คั่วให้หอมนะครับ มีกลิ่นไม่ไหม้เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเตรียมเด็ดใบมะกรูดฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของตะไคร้ครับ ส่วนหอมแดงก็ทุบๆเอานะฮะ ข่าก็หั่นเฉียงๆนะครับ เลือกเฉพาะข่าที่เป็นข่าอ่อนนะฮะ แล้วก็รากผักชีฮะ ตัดพักไว้ครับ มะนาวก็เตรียมไว้ครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีไทยนะฮะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียก ปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสฟ้าเขียวครับ ตามด้วยรากผักชีฮะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มให้เครื่องสมุนไพรเนี่ยส่งกลิ่นหอมนะครับ เคี่ยวนานนิดนึงนะฮะ พอเครื่องสมุนไพรเริ่มส่งกลิ่นใช่ไหมครับ ตามด้วยเห็ดฟางนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของเห็ดฟางก่อนนะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดอีกรอบใช่ไหมครับ ก็ตามในส่วนของเนื้อปลาช่อนนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของหัวปลาช่อนก่อนนะฮะ ที่ผมใส่ในส่วนของปลาทีหลังนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาตลาดนะครับ พวกนี้ต้องต้มให้พอดีนะฮะ ถ้าต้มนานไปเนื้อจะยุ่ยเปื่อยเละไม่น่าทานนะครับ เคล็ดลับอยู่นี้ต้องต้มให้สุกพอดีนะครับ นะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปนะฮะ ตามด้วยเนื้อปลานะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาที่ทุบนะฮะ อย่าเพิ่งไปคนนะครับ จังหวะนี้ก็รอเดือดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปลานี้จะค่อนข้างสุกง่ายนะฮะ แต่ก็จะเละง่ายง่ายเหมือนกันนะครับ ปลาตามตลาดเป็นปลาเลี้ยงนะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดก็สามารถคนได้เลยนะฮะ นะครับ ดูว่าปลาเริ่มสุกแล้วหรือยังนะฮะ พอปลาเริ่มสุกใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยพริกแห้งที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่ไปเลยฮะ นี่ครับ คนผสมให้เข้ากันนะฮะ ให้ในส่วนของพริกแห้งเนี่ย ส่งกลิ่นหอมในน้ำต้มยำนะฮะ แล้วก็ดูเนื้อปลานะครับ ว่าสุก 100% หรือยังนะครับ พอเนื้อปลาสุกนะฮะ ตามด้วยในส่วนของผักชีฝรั่งนะครับ เพิ่มความหอมในขั้นตอนแรกก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ แต่ต้องปิดแก๊สก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติของมะนาวจะเปลี่ยนนะครับ เพิ่มความหอมด้วยผักชีไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จครับนี่ฮะ เมนูต้มยำปลาช่อนครับ เคล็ดลับก็ต้มแค่ปลาสุกพอดีนะฮะ ไม่งั้นเนื้อปลาจะเละครับ